มหากาพย์ดราม่าลำไยไหทองคำเฮียเซ้งออติมัสพามบุกเลี่ยไหลเงินสร้างหุ่นใครไม่ให้เจอแช่งปิดตำนานมาสด้าแดงอยู่กับผมนนท์ชวนเจือก รายงานครับ
นนชวนเจือกเฮ้ย
มาแล้วสวัสดีครับผมนนท์ชวนเจือกเอาตรงอะนะเรื่องเนี้ยคือกูก็ไม่ได้อยากรู้อะไรหรอกปกติเป็นคนอย่างนี้ไงเป็นคนที่แบบชอบอยู่กับตัวเองไม่ชอบยุ่งเรื่องชาวบ้านด้วยอะดิ งั้นก็เอาหน่อยละกันบอสแดนเซอร์หนุ่มยอมรับโกหกลำไยว่าโสดเลิกกับแฟนแล้วจึงทำให้นักร้องสาวเผลอใจพร้อมเผยตอนที่คุยกับลำไยจะเรียกว่าแฟนก็ได้เอ้ยมันจังหวะเผลอใจอ่ะเขาแชร์มาหลังจากที่ลำไยไหทองคำนะครับได้ออกมาโพสต์นะครับเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องราวต่างๆที่มันมีข่าวลุ่งข่าวลือหนาหูมากันหลายวันทำให้คนเนี่ยไม่ได้หลับไม่ได้นอน กูไม่เกี่ยวนะคือไม่ได้ตามขนาดนั้นหรอกจริงกูรู้อะไรเนี่ยล่ะพี่ปุ้ยเนี่ยได้ทำการนะครับโพสต์ประเด็นที่ห่างกับลำไยไหทองคำแล้วก็บอกด้วยว่าไม่มีมือที่สามอะไรเงี้ยและทีนี้เนี่ยมันก็มีบางเพจนะครับที่สงสัยนะว่า มันจะไม่มีจริงหรอ ไม่มีจริงแน่ป่ะทีนี้เนี่ยมันก็มีช่วงที่สำคัญนะครับก็คือช่วงนี้แหละอ่านไว้นะช่วงเนี้ยมึงต้องมาอ่านมึงจะได้รู้หมายถึงช่วงที่เขาแยกกันอยู่กับพี่ปุ้ยแล้วอ่ะ เข้าใจตรงนั้นนะแต่ก่อนจะคุยหนูได้ถามย้ำไปกับพี่ปุ้ยว่าตกลงเรายังไงพี่จะกลับมาอยู่บ้านไหมแต่ไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนค่ะตอนนี้ปุ้ยกำลังทำบ้านที่ใต้อยู่หนูก็เลยบอกไปว่างั้นหนูจะลองคุยกับคนอื่นนะคะพี่ปุ้ยบอกว่าถ้าลองคุยแล้วโอเคหรือไม่โอเคก็บอกนะครับตอนนี้ปุ้ยไม่ได้มีใครแต่ก็ไม่ได้ปิดกั้นและไม่ได้โหยหาปุ้ยเข้าใจชีวิตวัยรุ่นหลังจากนั้นเราก็คุยกับบอสแต่ก็อัปเดตพี่ปุ้ยบ้างว่าเป็นยังไงพี่ปุ้ยก็รับรู้ค่ะ เชี่ยเชี่ยนี่เจ๋งนุ้ยถ้าเป็นคู่อื่นนะมึงระเบิดลงนะเนี่ยบอสมีแฟนอยู่แล้วทำไมถึงไปคุยได้ อันนี้แหละที่คนเนี่ยเขาอยากรู้เริ่มต้นในจากที่บอสเข้ามาทำงานสักพักแล้วเวลากินข้าวในหรือทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันในวงด้วยกันกับน้องมักจะมีปัญหาทะเลาะกับแฟนทางโทรศัพท์บ่อยๆจนเกิดการถามกันขึ้นในวงน้องก็เล่าให้ฟังบ้างเรื่องปัญหาที่ทะเลาะกันและมีวันหนึ่งน้องทักมาส่วนตัวจะปรึกษาเรื่องการเต้นบนเวทีเพราะมีบางช่วงที่ทะเลาะกับแฟนเพราะหึงหวงการแสดงบนเวทีมันต้องไปดูใน TikTok นะครับเพราะว่าคลิปเนี่ยค่อนข้างเยอะกันเลยทีเดียวนะครับแทบไม่ต้องหากันเลยทีเดียวนะอ่ะเรามาลองดูกันหน่อยสิว่าเต้นยังไงนะครับทำไมแฟนของบอสเนี่ยจึงมีอาการหึงหวงขนาดบอสใหญ่ยังอึ้งเติกตะลึงในการเด้าของแดนเซอร์ชาย คืออะไรวะโอ้โห เนี่ยมึงดู ยิ่งกว่า แปดจี หืม ว้า นี่อ่ะเบิ้ลด้วยนี่เบิ้ลอีกทีเบิ้ลสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอไอ้สัตว์คลิปกูบินแล้วเรียบร้อย กูว่ามันหามากกว่านะเว้ย ไปกันต่อหลังจากนั้นน้องก็บอกว่าตอนนี้เลิกกับแฟนแล้วแต่ยังอยู่คอนโดเดียวกันเพราะยังตกลงกันไม่ได้เรื่องแมวและยังไม่ได้บอกครอบครัวหลังจากนี้เราก็ได้ลองคุยกันมากขึ้นเราเข้าใจว่าน้องเลิกกันแล้วแต่จริงๆไม่ได้เลิกกันอ้าวบ้าล่ะบ้าค่ะลำไยโดนเหลี่ยมได้นะโดนเหลี่ยมจากทางฝั่งของผู้ชายแต่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะไม่เชื่อลำไยกูเชื่อหลังจากนั้นไม่นานแฟนบอสมาเห็นแชทที่คุยกับเราเลยมีเป็นเลยเป็นปัญหาตอนนั้นเราก็งงว่าเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นบอสก็ได้มาบอกความจริงของเรื่องทั้งหมดหนูเลยไปปรึกษาพี่ปุ้ยและทางค่ายว่ามันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นทำยังไงดีและทางแฟนของบอสได้ติดต่อมาทางค่ายพอดีก็คุยกันหาตรงกลางกันว่าจะเอายังไงจะให้บอสออกจากวงให้อภัยกันแล้วคบกันต่อหรือว่าจะเลิกกันให้ soft ต่อความรู้สึกทุกฝ่ายสรุปได้ว่าแฟนบอสขอเรียกเงินสิบล้านบาทสิบล้านเลย ว้าวถ้ามีใบจดทะเบียนอะกูว่าฟ้องได้มันเป็นข้อหาแบบฟ้องชู้ไงเกี่ยวกับชู้สาวอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ามันเป็นแฟนกันอะกูว่า ไม่รู้อะก็น่าจะเรียกได้แหละแต่ว่าเชี่ยแม่งเรียกสิบล้านเนี่ยก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ยทางค่ายคิดว่ามันเยอะเกินไปเลยเสนอใหม่ว่าสามารถจ่ายได้สองล้านน้องหญิงก็โอเค โอเค โอเคจริงๆเนี่ยถ้าคนมาอ่านโพสต์เนี้ยพร้อมกูมึงจะเข้าใจเลยไว้ว่ามันคือเรื่องจริงทั้งหมดเลย
ผมอะครับโกหก ว่าผมอะ
โกหกพี่ลำไย
เลิก ใช่ครับใช่
สำหรับใครที่อ่านมาก่อนหน้านั้นนะครับแล้วก็ออกตัวค่อนข้างแรงนะค่อนข้างเร้าใจเร้าอารมณ์แนะนำให้รีบลบดีกว่านะครับ <laughs> มึงดวงไม่ค่อยดีแล้วช่วงนี้ก็ไม่ต้องมาเร่งนะครับก็เนี่ยก็รู้พร้อมกันทั้งประเทศเลยก็ดีแล้วกูจะได้มาขยี้อย่างเดียวทำเซียนหลังไมค์พอ
ปุ้ยก็ไม่จำเป็นต้องปรับอะไร ส่วนอ้ายก็ไม่ต้องปรับอะไร แต่ถ้ามันไม่ไหวจริงๆอ่ะลองแยกกันอยู่ไหมเพราะเมื่อไม่กี่วันมาเนี้ยผมก็ถอดแหวน
นะครับ
ถอดแหวน ถอดแหวนเนี่ย น้องใหญ่ซื้อให้ แต่หลักๆก็มาจากผมนะครับ ก็คือ
ครับ
เราอยู่กันมาหลายปีอยู่กันมานาน แต่เวลาน้องอยากจัดกิจกรรมวันเกิด กิจกรรมปีใหม่ หรือกิจกรรมสังสรรค์เล็กๆกับเพื่อนๆ หรือกับบริษัทเนี่ยครับ น้องใหญ่ก็จะแบบเออพี่พี่ไปด้วยนะ อ่าไปที่นี่นะหนูเตรียมอาหารเตรียมอะไรที่พี่พี่ชอบอะไรพี่อยากได้อะไรเดี๋ยวหนูเตรียมให้พี่ไปด้วยนะ
อืม
แต่พอถึงเวลาปั๊บผมก็ไม่ไป
อ้าวแล้วพี่ไม่ไปอ่ะอย่าเพิ่งเบรกไว้ก่อน
ทุกครั้งที่ผมเลี่ยงได้ผมก็จะเลี่ยงตลอดทุกครั้งที่มีโอกาสเลี่ยงได้
อืม
แล้วก็วันหยุดวันหยุดน้องลำไยนะครับ ซึ่งน้องลำไยเขาไม่ค่อยมีวันหยุดนะครับเขาทำงานหนักบางทีเขาถึงบ้านตีสี่หกโมงเช้าก็ไปงานต่อแล้วนะครับ
เอองานเยอะจริง
บางทีถึงบ้านเจ็ดโมงเช้าเก้าโมงก็ไปงานต่อ นะครับ
โอ้เชี่ย
พอเขามีวันหยุดนานๆทีเขามีวันหยุด พี่ไปกินอันนู้นกันไหม พี่ไปที่นี่ไหม หรือบางทีพี่
ต้องไปนะ
อีกสี่ห้าเดือนข้างหน้าหนูจะล็อกวันว่างสักสองวันดีไหมแล้วเพื่อเราจะได้ไปนี่ผมโอ้ปุ้ยไม่ไปปุ้ยไม่ไปที่นี่ปุ้ยไม่ชอบกินอันนี้ปุ้ยไม่ซึ่งผมเป็นคนที่ไม่ไม่เลือกของกินเนี่ยครับเพราะว่าผมไม่ได้กินเนื้อไม่กินอะไรเงี้ยครับเออไม่ไปปุ้ยไม่ไปอะไรที่ผมไม่กินหรือกินไม่ได้ผมก็ไม่ไปเลยบางทีผมผมก็เออตอนตอนนั้นเรามองไม่เห็นนะ
อืม
ก็ปฏิเสธ แบบนี้มาตลอดครับปีนู้นนะผมก็ไปอยู่ใต้ ไปอยู่อยู่ได้สักห้าหกเดือนไปอยู่ใต้นะครับแต่ระหว่างอยู่เนี่ย ก็ก็ทักคุยกันอยู่ แต่ผมมาตั้งธงไว้แล้วว่า อ้ายลองวางแผนไว้เลยนะว่าถ้าไม่มีปุ้ยอ้ายจะต้องดำเนินชีวิตยังไงปุ้ยอย่าปุ้ยจัดการชีวิตของปุ้ยไว้แล้วผมมาพูดกับเขาแบบนี้แต่แต่แต่ด้วยผมผมเป็นแบบนี้มานานปี วันเกิดปีที่ผ่านมาของน้องใหญ่น้องใหญ่ก็เตรียมสถานที่รอบนี้เขาจัด อ่ะพี่หนูเชิญคนที่พี่รู้จักมาด้วยแล้วก็หนูก็เชิญนักร้องที่พี่ชอบมาด้วยนะพี่ไปนะพี่ใส่เสื้อแบบนี้นะเวลานี้นะพอถึงเวลาปั๊บผมก็ไม่ไปอีก อ่ะผมผมไม่ไป
ถ้าเราฟังทางด้านของฝั่งพี่ปุ้ยแล้วเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า ตรงกับที่ลำไยโพสต์นะว่าปัญหาเรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ ปรับได้ค่อนข้างยากลำบากแต่กูเชื่อนะว่าถ้าเกิดใครที่กำลังทะเลาะกับแฟนอยู่นะอย่าเพิ่งแบบนอยหรือว่าประชดประชันอะไรกัน แนะนำว่าให้คุยกันดีกว่าทุกปัญหาทุกเรื่องนะคุยกันได้แต่ไม่ค่อยคุยไงไม่ไม่ได้อะไรนะก็ก็ยังยังดีกันอยู่ตอนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ตีกันแล้วเหมือนเดิมเราไปดูทางด้านฝั่งของตัวจุดชนวนประวัติศาสตร์ร้อยปีที่มันถูกลบไปลำไยเนี่ยได้เข้าไปรู้จักแดนเซอร์นะที่ชื่อว่าบอสก็พูดชื่อได้เลยนะเพราะว่าข่าวมึงออกมาขนาดนี้นะเฮียทุกวันนะไม่ต้องปิดแล้วแหละบอสเนี่ยมีแฟนที่ชื่อว่าโมมีซัมปลาฮากันนะในรูปที่มันหลุดออกมาให้ดูได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้ส่งค่ะ
ส่งครับ แม่ผมได้รับคลิปเหมือนกัน โมเป็นคนส่งไปเองครับ
ส่งไปบอกแม่เพราะว่าแม่บอสก็เหมือนแม่เราอะ
ซึ่งมันก็คือรูปนี้
ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมา
คือรูปนี้ นั่นคือรูปนี้ก็เลยเกิดปัญหาขึ้นนะครับเพราะว่าก่อนที่จะจัดเนี่ยบอสเนี่ยดันไปบอกว่าตัวเองอะโสด เลิกกับแฟนแล้วเคลียร์แล้วโอ้ตายพระเจ้าช่วยคู่นั้นนะเขาตกลงกันแล้วว่าเขาจะแยกกันไอ้บอสมึงอะคือบอสรับจบอะอย่างนี้ดีกว่านะอ่าโกหกนะว่าตัวเองอะโสดแต่จริงๆแล้วก็ยังไม่ได้โสดสนิทขนาดนั้นแต่ว่าถ้าใครที่อ่านโพสต์ลำไยก่อนหน้านั้นเนี่ยทุกคนก็จะโถมไปที่ลำไยเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าบอสพูดอย่างนี้ก็จบแล้วนะครับเพราะว่าไอ้คนที่มันเล้าใจเนี่ยมันคือคนนี้ต่างหากล่ะบอสแฉโมเคยบอกให้รับเงินแล้วไม่ต้องเลิกแล้วค่อยหาจังหวะมาแชร์เขาที่หลัง ก็ในระหว่างรายการเนี่ยได้มีการโทรไปหาโมด้วยนะครับใครที่ดูอยู่ตอนนั้นก็รู้หนูบอกเอามาห้าล้านโมพูดสิบ สิบล้านสิบดิมาห้าแหละโมบอกหนูสาบานให้หนูตายวันนี้เลยอ่ะ ไอ้บอสบอกเหมือนกันเหรอเฮ้ยเอาดิตายคู่กูบอกไงโอ้โหถือว่าเราใจเราอารมณ์นะครับอันนี้ก็แล้วแต่จะคิดเพราะว่า <laughs> มันมีโพสต์โพสต์หนึ่งมันมีเรื่องของสัญญาด้วยในสัญญานั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องของการปิดข่าวมีการเสนอเงินถึงสิบล้านแต่ได้มาสองล้านนะครับให้ไปแปดล้านงานของลำไยเนี่ยเยอะมากไม่ได้แบบจะมาอวยลำไยนะแต่แบบเฮียแม่งงานเยอะจริงๆโดนเท่าไหร่อ่ะไหนดูดิไหทองคำฟ้องยี่สิบล้านอ่ะโอ้โห ว้าว กูยืนเลยอ่ะโอ้โห เรื่องบันไลที่มันจะเกิดขึ้นต่อไปเนี้ยก็คือในห้างนะครับก็น่าจะฟ้องแน่นอนมึงก็รู้อยู่มึงจะมีเรื่องกับคนมีตังค์เหรอวะทั้งๆที่ปัญหามันจบไปแล้วมันเคลียร์มัน happy ending ไปแล้วมันจบแล้วต้องตามต่อกันนะว่าจะโดนเท่าไหร่ <laughs> โอ้โหหนักเลย มันมีเรื่องของคนที่แม่งส่งข้อมูลให้เพจด้วยอยู่ดีแม่งเอ้าเฮ้ยมีไอ้นี่มาโผล่มาได้ไงวะมันก็ต้องมีแหละมันก็เป็นใครล่ะมันใครอ่ะ ก็ว่ากันไปตามพี่ชายใหญ่นะครับพี่ชายใหญ่จะเอายังไงแต่พี่ชายใหญ่น่าจะเอาหนักอ่ะดูทรงแล้วมีขึ้นใต้น้ำอีกอย่างนะเรื่องที่กูก็แอบเอะใจอยู่นะว่าทางค่ายเนี่ยอยู่ดีๆนะครับหลังจากที่มีโพสต์ลำไยอันนี้อันนี้ย้อนไปก่อนเมื่อวานนะมันก็มี เอ็ม วี ปล่อยออกมา ไอ้เหี้ยคือนักร้องในค่ายกำลังมีปัญหาอยู่อ่ะกำลังแบบมีเป็นประเด็นอะแล้วอยู่ดีปล่อยเพลงมานะครับก็คิดว่าหลายคนก็น่าจะเริ่มเอะใจเหมือนกันนะมันแบบเอ๊ะแปลกๆอะเนี่ยทีนี้เท่ากับว่าก็ได้กระแสไปเต็มๆเลยนะครับก็เรื่องของการโปรโมทเพลงเนี่ยคนก็โหแม่งรู้กันพอดีเลยเราไปดูเรื่องแปลกๆกันต่อดีกว่านะครับเรื่องแปลกแม่งเยอะว่ะแม่งมีกฎมาเหี้ยกฎแม่งโคตรรั่วเลยคือ กูแบบกูอ่านแล้วกูฮากฎใหม่งดเด้าใส่ศิลปินให้เด้าอยู่เลนใครเลนมัน ไอ้เหี้ย ห้ามเต้นซอยกิ๊กกิ๊กกิ๊กห้ามมาเด้าใส่ศิลปิน ให้เด้าธรรมดาพอน่ารักเด้าอยู่หน้าคนดูเลย ยี่คนหายสัตว์พลิกวิกฤตได้เป็นโอกาสเลยนะเว้ยเหี้ยหาจัดอะน้อมรับเด้าน้อยลงให้กำลังใจลำไยบอส ไอ้เหี้ยเอ้ยอ๋อแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับนี่ครูไพบูลย์นะครับมาไงวะครูไพบูลย์เนี่ยได้ส่งกำลังใจให้กับแฟนลำไยโดยการโพสต์ว่าเป็นกำลังใจให้ทั้งสองฝ่ายนะครับติดตามและชื่นชมมาตลอดเพราะชีวิตความรักคือเรื่องธรรมชาติที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับหายหรือตุยจากกันไม่ช้าก็เร็วครับสัจธรรมคือธรรมดาธรรมดาธรรมชาติขอให้ทุกคู่รักจงมีความสุข ในทุกวินาทีอาเมนตาพูนโอ้โห เอาแค่นี้ดีกว่า ข่าวต่อไป โอ้โหข่าวนี้ต้องบอกเลยว่าค่อนข้างเร้าใจนะครับแล้วก็มาแรงเร้าอารมณ์ลำไยตรงเนี้ยแล้วข่าวนี้แบบวู้เลยอ่ะเหี้ยอะไรวะเนี่ยเชื่อว่าหลายคนน่าจะได้เห็นคลิปแล้วนะศาลเจ้าพ่อใหม่นะครับเจ้าพ่อออลติมัสพามที่กำลังเป็นกระแสตอนนี้แล้วก็ผู้คนเนี่ยหลั่งไหลนะครับมาบนบานศาลเก่ากับหุ่นยนต์นะกูแบบงงไปหมดแล้วเหี้ยเหี้ยอะไรวะเนี่ยมันแม่งมันมันเกิดอะไรขึ้นวะคนแม่งไหว้ออติมัสแล้วอะล่าสุดนะครับคนเนี่ยไปค่อนข้างเยอะอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับน้ำนุ่งน้ำแดงตอนนี้น่าจะเต็มไปหมดแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเริ่มออกมาจัดการแล้วนะเพราะว่ามันเป็นจุดกลับรถไงมันเป็นแบบวงเวียนด้วยมั้งตรงนั้นอะใช่ป่ะมันเป็นทางเล็กๆอะแต่ว่าที่เป็นข่าวเนี่ยคือเฮียเซ้งเนี่ยเจ้าของออติมัสบุกเรียอะไรเงินสร้างหุ่นนะครับใครไม่ให้เจอแช่งโอ้โห โอ้โห มีตบโต๊ะด้วย อ้าวขึ้นดิเฮ้ย เฮ้ย นี่ไอทีดิฮะ เออเออ เออนี่โดนอีก
ต่อไปนะใครกินร้านกาแฟร้านนี้ถ้าไม่ปวดกูนะขอเจ้าพ่อที่มันทำให้มันเจ๊งให้มันตายอะไรไหม
เฮ้ย หุ่นแม่งทำคนตีกันแล้วอะโอ้กูว่าแม่งแปลกประหลาดเกินไปแล้วประเทศกูเนี่ยอะไรมันจะขนาดนี้วะอ่ะข้ามข่าวแล้วกันข่าวนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวถอดสมองนะครับไปดูข่าวที่ควรจะเป็นข่าวกันดีกว่านะครับข่าวที่สามของเราในคลิปนี้เนี่ยเป็นข่าวเกี่ยวกับลุงคนหนึ่งนะติดกล้องหน้ารถเอาไว้นะแล้วก็อัดคลิปนะครับจริงๆมันอัดคลิปอยู่แล้วแหละมันอัดออโต้ถ้าขับรถอะทำการนะครับสอยนะครับมอไซค์ทุกคันนะส่วนใหญ่ที่ใกล้รถแก นะครับก็ถือว่าคลิปเนี่ยค่อนข้างหวาดเสียวเนี่ยอุ้ยรถมันโอ้รถมันเยอะไงเลยปาดซ้ายเลย นะครับ เนี่ยคนมันขับกันชิวไงฟ้าบเข้าขวาปุ๊บ กระดกเนินนิดนึงปั๊บปุ๊บ ปั๊บปั๊บนี่เหมือนรีบนะเนี่ยช็อตเนี้ยน่าจะรีบอะแบบ กลับบ้านไงอยากกลับบ้านอะนี่ปาดซ้ายหน่อยเฮ้ยมอไซค์เข้าซ้ายถูกแล้วเฮ้ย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  เฮ้ย พี่ บีบแต่ไหมอะเฮ้ยเขาถูกแล้วอะตอนแรกที่ดูคลิปเนี่ยกูก็นึกว่าแค่คลิปเดียวนะแต่พอตามไปดูแล้วเนี่ยโอ้โห แม่ง มาเป็นอัลบั้มเลยอะยิ่งกว่าบิยอนเซ่น้องหนุ่มแว่นมาสด้าแดงบีบแต่แล้วชนเป็นใครกันทางบริษัทของหนุ่มแว่น ก็ประกาศตามหาตัวอยู่แต่ล่าสุดได้ออกมาโพสต์ขอโทษแล้วกับเหตุการณ์บีบแต่ไล่ชน รู้เท่าไม่ถึงการแน่เลยอะเนี่ยไม่ถึงการอีกแล้วอะไม่ถึงกาญจนบุรีอีกแล้วใครที่ขับอยู่นะครับ ซวยไปด้วยนะเพราะตอนนี้คนเริ่มหวาดระแวงนะครับถ้าเห็น Mazda ซี เอ็กซ์ แปด สีแดงเมื่อไหร่เนี่ยห่างให้ไกลเลยอันตราย ใครที่ขับอยู่นี่โคตรซวยเลยอ่ะเฮียโดนเหมารวมไปเลยอ่ะโหโดนเพื่อนแซวอ่ะอย่างนี้ดีกว่าแกลำบนถนนเนี่ยเรียกได้ว่าแบบโอ้โห คือ คือคลิปมันเยอะมากเดี๋ยวผมให้ดูคร่าวๆดีกว่านะครับอ่ะเอาไว้เท่านี้แล้วกันนะสำหรับข่าวนี้เนี่ยแม่งตึงเลยกูจะมาหาไทยคลิปสักหน่อยเฮ้ยเอาอีกข่าวดีกว่าอ่ะล่าสุดนะครับก็ครูไพบูลย์นะได้ทำการปล่อยเพลงนะครับปล่อย เอ็ม วี ด้วยนะมาดามบูนี่นะครับก็ที่ครูไพบูลย์เนี่ยอยู่ดีนะครับก็ ก็ เป็นอะไรอ่ะ <laughs> คือเป็นอะไรไม่รู้อ่ะเนี่ยดูดิแบบ <laughs> ครู ครูไพบูลย์ครูเป็นอะไรอ่ะ
เจอพวกเราใน เอ็ม วี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกา
โอ้
ฟังเพลงที่ใน YouTube ของแม่ด้วยนะคะชื่อเพลงว่ามาดามบูนี่ค่ะ
กูแบบ ครู โอ้โหแม่งคลิปนี้ยาวเลยเฮียคนตัดกูมันเลยวันเนี้ยโอเคคุณไปดูเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่อยากจะมาเสื้อกันต่อนะครับในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe เอาไว้ด้วยแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะก็ถ้ามีเรื่องเมื่อไหร่ก็มีกูด้วยนั่นเองกับผมนนท์ชวนเจือกรายงานครับพี่ๆบ๊ายบายสวัสดีครับ พอแล้วกูเสียงแหบแล้ว